เจเจโฮมค่ะ วันนี้นะคะเจพามาดูบ้านนะคะแยกบางพลูนะคะ ก็หลังนี้นะคะขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังหมู่บ้านนี้นะคะจะมีสองหลังนะคะ ซึ่งหลังแรกขายไปแล้วนะคะแล้วก็จะมีหลังนี้นะคะ กับหมู่บ้านชอรุ่งเรืองหกนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเมืองนนทบุรีเลยนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้วัดเล่งเน่ยยี้นะคะ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าแยกบางพลูด้วยค่ะ ใครที่หาบ้านนะคะ ที่เน้นในเรื่องของการที่แบบว่าบ้านอยู่ใกล้รถไฟฟ้านะคะเจเจโฮมแนะนำหลังนี้เลยนะคะ ในส่วนนี้นะเราทำอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้านะคะ เราก็ทำที่จอดรถใหม่ให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็กั้นระแนงขวาแล้วก็ซ้ายให้เรียบร้อยเลยค่ะอ่าในส่วนของไฟต่างๆนะคะ เราทำไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าบ้านนะคะ เราก็ใช้ในส่วนของประตูนะคะ เขียวตัดแสงบานใหญ่แบบนี้เลย กันแสงได้ดีมากๆ มาในส่วนของด้านในนะคะ เริ่มจากตัวฝ้านะคะ เราทำเป็นฝ้านะคะ ดอกเป็น double volume นะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟดาวไลท์ให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของผนังนะคะ เราก็ตกแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ มีในส่วนของตกแต่งผนังไว้ให้นะคะ โต๊ะวางทีวีค่ะ พื้นนะคะ ปูใหม่นะคะ ด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ไซส์แบบว่า หกสิบคูณหกสิบ นะคะ แข็งแรงทนทาน มีโคมไฟระย้าให้สวยๆนะคะ ผนังเนี่ยเราก่อได้แบบเราทำเป็นสองด้านเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่โซฟาก็มีให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนตัวบ้านนะคะ หลังนี้นะสองห้องนอนนะคะสองห้องน้ำมีห้องน้ำทั้งบนและล่างเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันนิดนึง ในส่วนของด้านในนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็เรียบร้อยเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ด้วยนะคะ อ่ะมาในส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะนะคะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่นั่งนะคะ แถมให้กับเพื่อนๆไปเลยค่ะ เคาน์เตอร์บาร์นะคะ แล้วก็ครัวกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ครัวเราทำเป็นไซส์แบบว่าตัว L ตัว I นะคะ เป็นครัวตัว I นะคะ ก่อให้เรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมกับในส่วนด้านบนนะคะ มีฮูระบายอากาศนะคะ เรียบร้อยด้วยเช่นกันค่ะ เคาน์เตอร์ครัวต่างๆนะคะ เรียบร้อยเลย
เอาละค่ะมาถึงด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมีเป็น สอง ห้องนอนนะคะ สังเกตจากในส่วนของพื้นนะคะ เราจะใช้ตัวกระเบื้องยางนะคะ เป็นแบบ เอส พี ซี Lock นะคะ ปลอดภัยรองรับการกระแทกด้วยนะคะ ห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดแล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องนอนนะคะมี สอง ห้องค่ะ แต่ละห้องนะคะก็กว้างๆด้วยเช่นกันนะคะ สามารถวางเตียงนะคะ ได้แบบไซส์ใหญ่เลย และในส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็เป็นห้องนอนที่กว้างมากๆเลยเช่นกันนะคะ วางเตียงไซส์ King Size ได้นะคะ แล้วก็พื้นเป็น เอส พี ซี Lock ด้วย มีระเบียงหน้าบ้านแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของบรรยากาศหมู่บ้านเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ร่มรื่นแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะ ขนาด สิบหก ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคา หนึ่งจุดหกเก้า เงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นเจ้าของบ้านได้เลย จะกู้เดี่ยวหรือว่ากู้ร่วมกันก็ได้นะคะ สนใจทัก เจ เจ Home นัดดูบ้านได้เลยนะคะ